ครับสวัสดีครับ วันนี้กระผม พญาเหยี่ยวทีวี แล้วก็เอกพญาเหยี่ยว Channel แหละครับ ได้มากราบคารวะ ท่านพระเดชพระคุณพระครูศรีสุนทรสอนกิจ ว่าด้วย ศูนย์หลบภัยที่ผ่านมา ตอนนี้อยากจะให้ท่านได้บรรยายสรุปว่าในการขอบคุณผู้ที่มาร่วม อนุโมทนาว่าในการช่วยนะครับ ส่วนรายละเอียดท่านจะขอบคุณแบบไหนก็ขอให้ท่านจำชื่อได้ทั้งหมด ก็ท่านได้ขอบคุณเขาด้วยนะครับ วันนี้ก็ท่านก็ ขออนุญาตครับผมรายงานหน่อยที่ว่าใครมาช่วยเท่าไหร่บ้าง
เจริญพร
ขออนุญาตครับท่านพระเดชพระคุณพระครู
ขอเจริญพร สืบเนื่องจากความไม่สงบ ทางชายแดนไทยกัมพูชาของเรา ทำให้มีผู้อพยพ จากอำเภอกาบเชิงโดยเฉพาะตำบลด่าน เข้ามาขอพักพิงอิงอาศัยหลบภัย ระยะชั่วคราวที่ วัดศรีรัตนาราม ซึ่งเราได้ให้การต้อนรับช่วยเหลือ เป็นการร่วมด้วยช่วยชาติ โดยเฉพาะศูนย์อพยพวัดศรีรัตนารามนั้น ในปีนี้เราได้ช่วยเหลือเป็นรอบที่สามแล้ว ซึ่งในนามของวัดศรีรัตนาราม ในนามของศูนย์อพยพพักพิงชั่วคราว ให้แก่ผู้ ประสบความ ทุกข์ยากในการ ปะทะกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา ก็ขอเจริญพรอนุโมทนาขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนร่วม ให้การสนับสนุน ที่พักพิงให้แก่ผู้อพยพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขออนุญาต กล่าวนามผู้ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือในครั้งนี้ ก็ซึ่งประกอบด้วย <coughs> ท่าน นายอำเภอเมืองสุรินทร์ ท่านรองรัฐจงอุตสาห์ ซึ่งได้มาให้กำลังใจ แก่ผู้อพยพ ตลอดระยะเวลาการมาพักพิง อนุโมทนาขอบคุณ ท่านปลัดดุษฎีปลัดอาวุโส อำเภอเมืองสุรินทร์ซึ่งเป็นผู้ประสานงาน แล้วก็นำพาคณะ ผู้มีจิตศรัทธาในการ มาช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อพยพตลอดกระทั่งประสานงานต่างๆใน ความลำบากหรือในความ ทุกข์ยากที่อำนวยความสะดวกให้แก่ศูนย์พักพิงแห่งนี้ ขออนุโมทนาไปยังขอบคุณไปยังท่านนายก สิริชัยตันติรัตนานนท์ ท่าน นายกองค์การบริหาร